วิธีทำให้ไขมันพอกตับกลับมาปกติได้ ถ้ายังเป็นแค่ไขมันพอกตับ เรายังสามารถเอามันกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้แล้ว ปล่อยให้มันเป็นผังผืดเกาะตับจนตับอักเสบ จนถึงขั้นตับแข็ง อันนี้ต้องพึ่งหมอแล้วนะครับ ไขมันที่พอกตับ ส่วนใหญ่มาจากไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งมาจากการที่เรากินข้าว แป้ง น้ำตาล น้ำหวาน หรือแม้กระทั่งผลไม้ที่มากเกินไป ฟังตรงนี้ดีๆนะครับทุกคน กุญแจสำคัญก็คือ การที่เราจะ reverse ตับกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม เราต้องโฟกัสที่การลดไขมันครับ วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับการ reverse ก็คือบล็อกของใหม่ แล้วก็เผาของเก่าครับ การบล็อกของใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ การที่เราจะกินข้าว แป้ง น้ำตาล เราต้องควบคุมปริมาณไม่ให้มากเกินไป โดยที่เราเรียงลำดับการกินแบบนี้ครับ กินไฟเบอร์ก่อน จากนั้นกินโปรตีนและไขมันดี ตามด้วยข้าว แป้ง น้ำตาล หรือจะเป็นขนมหวานหรือผลไม้ไว้เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ อันเนี้ยเราก็จะบล็อกของใหม่เข้าสู่ร่างกายได้แล้วครับ ส่วนการเผาของเก่าก็คือการทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ หรือการกินเป็นมื้อๆครับ ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ก็คือ ไอ เอฟ สี่ สี่ สิบสอง ครับ แต่ถ้าใครสามารถหยุดกิน สิบหก ชั่วโมง และก็กินภายใน แปด ชั่วโมง อันนี้เยี่ยมครับ เวลาทองของการเผาไขมัน เราอดอาหารมาอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ก่อนที่จะออก fast นะครับ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การยกเวท หรือการทำท่า squat แบบนี้จะยิ่งเผาของเก่าได้ดีมากๆเลยครับ เข้าใจร่างกาย ไขมันพอกตับแก้ได้ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ แล้วลองทำตามดูนะครับ